สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ค่ะนี้ตอนนี้เนาะค่ะค่ะในคลิปนี้ค่ำคืนนี้มาต่ออีกจากหนึ่งคลิปเนาะกับตัวเลขแนวทางต่องวดของวันจันทร์ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมีเลขเด่นรวมเซียนนะคะเด่นเดินดีรวมเซียน เด่นเก้าเซียน เด่นเจ็ดเซียน แล้วก็แนวทางของเซียนเซียนเนาะก็สิมี อ.ส่งค่ะ แนวทางในค่ำคืนนี้มีของ อ.ส่ง ปู่ศูนย์เจ็ด ปู่โคราช แล้วก็บ่าวไทบ้านนะคะ กับตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้มาต่อเนื่องต่องวดของวันจันทร์เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากปู่โคราชบ่าวไทบ้าน ปู่ศูนย์เจ็ด แล้วก็ของ อ.ส่งนะคะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางต่องวดให้ เอฟ ซี ได้ติดตามเนาะแนวทางดีๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยมันมาเฮงๆเนาะมักเซียนใดชอบเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านค่ะที่เขามาติดตามบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะที่เปิดใจรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยเนาะย้ำทุกครั้งค่ะ เลขทุกตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะแอดก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ ถ้าเลขไม่เข้าเนาะในค่ำคืนนี้เรามาตามต่อต่องวดกับแนวทาง ของเอาเด่นเก้าเซียนกันก่อนเนาะค่ะแล้วค่อยสรุปเด่นรวมเซียนทุกสำนัก เด่นเก้าเซียนสำหรับเลขเด่นของเก้าเซียนเนาะค่ะ สรุปงวดที่แล้วเขาเด่นที่หกค่ะ เด่นที่หกรองที่เจ็ดกับแปดเขาแต่ตัวเด่นนะคะ เขาแต่ตัวเด่นเด่นที่หกเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเด่นเก้าเซียนมาเบิ่งแนวทางต่องวดค่ะ ของวันจันทร์มื้ออื่นนี่เอาไปลุ้นกันสำหรับแนวทางเลขเด่นของเก้าเซียน ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบอันนี้ย้อนหลังจักหน่อย เขาแต่ตัวรองค่ะ เข้าแต่ตัวรองเนาะเก้ากับศูนย์งวดที่แล้วงวดวันที่สิบเจ็ดอันนี้ วันที่สิบเก้านะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมา แนวทางต่องวดค่ะ เลขเด่นของเก้าเซียน เด่นงวดนี้เด่นที่เก้าค่ะ รองที่เจ็ดกับแปดจับคู่ชนที่เก้าสี่แปดสี่แล้วก็ห้าเก้าค่ะ ที่ชนกันหลายที่สุดเนาะงวดนี้เลขชนมาหลายค่ะ เลขชนแค่สามคู่สามหางเนาะแนวทางเด่นที่เก้ารองที่เจ็ดกับแปดจับคู่ชนที่เก้าสี่ห้าเก้าแล้วก็แปดสี่ค่ะ แนวทางอ่าเลขเด่นรวมเซียนอ่าเด่นเก้าเซียนค่ะ มาต่อที่เด่นเจ็ดเซียนค่ะ เด่นเจ็ดเซียน เด่นเจ็ดเซียนอ่าแนวทางบ่เข้าเนาะหลุดไป แนวทางหลุดสำหรับของเด่นเจ็ดเซียน เลขเด่นไม่มาเนาะเด่นมาแค่ตัวเดียวก็คือเด่นสองเนาะค่ะบ่มาค่ะ มาตามต่อแนวทางเลขเด่นค่ะ เลขเด่นของเจ็ดเซียนงวดนี้เด่นที่ห้าค่ะ รองที่สองจับคู่ชนที่ห้าแปดห้าเก้าแล้วก็สองเจ็ดค่ะ เด่นที่ห้ารองที่สองจับคู่ชนที่ห้าแปดห้าเก้าแล้วก็สองเจ็ดค่ะ แนวทางเลขเด่นเจ็ดเซียนเนาะค่ะ เซียน มาสรุปเลขเด่นรวมเซียนเดินดีค่ะ งวดที่ผ่านมาวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ผ่านมา เอาเด่นที่หกกับสี่ค่ะ หกกับสี่จับคู่ชนบ่เข้าเนาะค่ะ จับคู่ชนหลุดไปพลาดไปหนึ่งแต้มเนาะ มีจับคู่ชนหลายที่สุดคือสี่หกเนาะ โอ้สี่ห้า สี่ห้าออกสี่หกทางเลขเด่นเข้ามาทั้งสองตัวค่ะ ตามตอนแนวทางอ่าเลขเด่นรวมเซียนทุกสำนักนะคะในคลิปนี้ แนวทางเลขเด่นของรวมเซียนวันนี้เด่นที่เก้าเจ็ดห้าแล้วก็สองค่ะ เด่นที่เก้าเจ็ดห้าแล้วก็สองค่ะ จับคู่ชนที่หลายที่สุดมีห้าเก้าเก้าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกแล้วก็สองเจ็ดค่ะ ของเด่นรวมเซียน เด่นเดินดี รวมเซียนเด่นที่เก้าเจ็ดห้าแล้วก็สองค่ะ จับคู่ชนที่ห้าเก้าเก้าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกแล้วก็สองห้าอ่าสองเจ็ดค่ะแคปหน้าจอเนาะ มาต่อที่แนวทางของอทรงค่ะ แนวทางของอทรง เขาตัวเด่นค่ะสองตัวมาตัวเยอะถือว่าเดินดีสุดรู้อยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเลขเด่นเพิ่นเด่นหกก็รองที่เจ็ดเนาะแต่ว่าเขาตัวเด่นค่ะ เข้าตัวเด่นสองตัวมาตัวงวดที่ผ่านมาเขาเน้นๆตรงๆเนาะศูนย์สามอ่า ตัวกลับนะคะสามศูนย์ว่าผิดให้ศูนย์สามออกสามศูนย์งวดที่แล้ววันนี้หลุดไปแต่ว่าเลขเด่นยังไม่หลุดเนาะเลขเด่นยังเดินอยู่ แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของอทรงวันนี้ให้เด่นที่หนึ่งกับเจ็ดค่ะ เด่นทั้งสองตัวค่ะสองตัวให้ที่หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเน้นที่หนึ่งแปดเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดอ่าเจ็ดแปดค่ะ แนวทางเลขอ่าตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวเนาะกับสามหางค่ะ เบิ้ลที่หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดสามตัวให้ที่หนึ่งเจ็ดหกสี่ตัวให้ที่หนึ่งแปดเจ็ดหกค่ะ แคปหน้าจอเนาะใครจะไปตามจอของอทรง แนวทางตัวเลขที่ให้มากราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาเนาะให้มาไวอยู่ ทุกเทื่อสิมาช่วงที่เลขสิออกเนาะแอดก็ลงให้บ่ทัน ถ้าลงบ่ทันแล้วถ้าเลขเข้านี่ เอฟ ซี พลาดเสียดายนำเนาะค่ะ เอฟ ซี ตามไม่ได้ดูเนาะเพราะว่าลงในคลิปสั้นก็อาจจะเห็นบ่ทั่วถึงกับโพสต์ภาพนิ่งเนาะมาต่อที่ของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดเข้าแต่ตัวรองเด่นเนาะเลขจับคู่บ่เข้าค่ะ ไปต่อแนวทางวันจันทร์ค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่ศูนย์ค่ะ รองที่เก้า สองตัวให้ที่เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งแปดค่ะ เน้นที่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปดค่ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวกับสามหางเนาะค่ะ แนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดแคปหน้าจอเพิ่นเด่นที่ศูนย์ค่ะงวดนี้ มาต่อที่ของบ่าวไทบ้าน ของบ่าวไทบ้าน เข้าตัวเด่นค่ะ เด่นที่หกนะคะ เลขจับคู่ไปบ่ฮอดกับตัวเลขแนวทางที่ให้มาเนาะ ไม่เป็นไรตามใหม่และไปต่อ เพราะว่าเลขเด่นยังถือว่าเดินดีค่ะ เด- เด่นไม่หลุด แต่ว่างวดที่แล้ววันพุธมั้งเนี่ยค่ะ พุธที่สิบเจ็ดหลุดเนาะ ศุกร์ที่สิบเก้าเข้าอยู่ ช่วงนี้เลขจับคู่หลุดไป แต่ว่าเลขเด่นยังยังมาให้เห็นอยู่เนาะค่ะ แนวทางต่องวดค่ะของบ่าวไทบ้านกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ตัวเลขแนวทางจากปู่ศูนย์เจ็ดและก็บ่าวไทบ้านนี่เนาะที่ให้มาวางทางช่องต่อเนื่องเลยค่ะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะเบิ่งกันยาวๆไปต่อที่ลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะสองทุ่มครึ่งเอาไปลุ้นกัน ของบ่าวไทบ้านวันนี้ให้เด่นที่เก้าเม็ดเดียวหางเดียวเน้นๆจอๆเนาะเลขสองตัวให้ที่เก้าศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าสามแล้วก็เก้าหนึ่งค่ะ เน้นที่เก้าศูนย์กับเจ็ดเก้าค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางค่ะ แล้วก็เบิ้ลเก้าเก้าเนาะงวดนี้ให้มาเบิ้ลเก้าเก้าติดเบิ้ลเด่นที่เก้าตัวเดียวหางเดียวค่ะ มาต่อที่ของปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชเข้าอ่าปู่โคราชอ๋อแอดต้องขออภัยหลายๆวันที่สิบวันที่สิบสิบเก้าเพิ่นบ่ได้ให้เนาะแอแอดลงแอดลงเป็นโพสต์ภาพนิ่งแอดขออภัยหลายๆกับปู่ศูนย์เจ็ดน่ะแอดก็ว่าอยู่ตัวเลขบ่ถูกอันนี้ขอแก้ไขเนาะขอแก้ไขของปู่ศูนย์เจ็ดปู่ศูนย์เจ็ดนี่อันนี้มันจะเป็นงวดวันที่สิบเจ็ดเนาะวันวันที่สิบเก้าเพิ่นบ่ได้ให้มาเนาะค่ะ วันที่สิบเก้าเพิ่นให้มาอยู่แต่ว่าให้มาช้าเนาะแอดเลยบ่ได้ลง อ่าคลิปให้อาจจะงงกันแน่แอดนี่ละงงผู้เดียว <laughs> ขออภัยหลายๆอ่าวันที่สิบเจ็ดแล้วก็วันที่สิบเก้าบ่ได้ลงคลิปเนาะสิบเก้าไม่ได้ลงคลิปต้องขออภัย มาวันที่สิบสองเลยเนาะเพราะว่าแอดลงในโพสต์ภาพนิ่งให้เนาะค่ะบ่ได้ลงคลิปให้แอดก็เลยบ่ได้ย้อนไปเบิ่งต้องขออภัยหลายๆว่างวดที่แล้วเพิ่นเข้าบ่เลยบ่ได้เบิ่งอันนี้จะเป็นของปู่ศูนย์เจ็ดงวดวันที่สิบเจ็ดมันออกเลขเบิ้ลเนาะงวดนั้นแอดยังว่าเพิ่นเข้าอ่ะของปู่โคราชก็เช่นกันเนาะวันที่สิบเก้าบ่ได้ลงคลิปให้ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งวันที่สิบเก้าบ่ได้ลงคลิปให้เนาะแต่ลงแต่โพสต์ภาพนิ่ง อาจจะบ่ได้ขึ้นตัวเก่าให้เนาะมาตามต่อตัวใหม่กันเลยเนาะค่ะสำหรับแนวทางของปู่โคราชงวดนี้ให้เด่นที่หนึ่งค่ะให้เด่นที่หนึ่งให้เด่นที่หนึ่งรองที่สองสองตัวให้ที่หนึ่งเจ็ดเอ่อหนึ่งแปดค่ะให้ที่หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งสองแปดสองศูนย์สองหนึ่งสามแปดสามศูนย์แล้วก็สามหนึ่งค่ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะที่หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งค่ะแนวทางเลขสองตัวกับสามหางเนาะของปู่โคราชค่ะกับแนวทางต่องวดวันจันทร์ในคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณแนวทางจากทุกๆเซียนเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ